เรื่องราวความรักของเราสองคนเกิดขึ้นที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับ กลัวไม่เชื่อเลยไปถ่ายป้ายมาให้ดูเลยครับ ชีวิตของคุณเนี่ยเคยปลื้มใครสักคนไหมครับ กิฟสาวสวยประจำหลักทรัพย์ สาวสวยที่ผมหมายปอง ผมแอบปลื้มเธอมานานแล้ว แปลกไหมครับ ทั้งที่เราสองคนเดินสวนกันไปสวนกันมาตลอด แต่เรากลับไม่เคยได้คุยกันเลยแม้แต่ครั้งเดียวอะครับ
เอ้าก็มึงคุยกับกูอยู่นี่ไง
กูบรรยายไม่ได้คุยกับมึง
เอา อ๋อ
ผมเอ๋ครับ
กูรู้ไม่ต้องมาบอก
กูบอกคนดู
เอานี่มึงเป็นอะไรมากเปล่าเนี่ยชวนกูมาทุกวัน ทุกเที่ยงเลย แล้วมึงก็ไม่เคยบอกกูนะว่ามันทำอะไรถ้าจะมาหาไส้เดือนกินก็บอกกูมั่ง
ไม่ใช่ กูดูดกาแฟชาวดอยแล้วคอยดู
ก็เห็นว่ามึงคอยดูแต่กูไม่รู้ว่ามึงดูอะไร
มึงหันไปสิแล้วจะเห็น
อ๋อหออิงหญิง
ใช่แล้วหญิงที่เป็นนางฟ้าในใจของผมเองครับผมตั้งใจมาดูนางฟ้าครับ
แล้วมึงไม่หันมาดูข้างๆมึงเหรอนางมารปากหวอ
ว่างๆจะจ้างไปดูส้วม ชอบข้างหน้าชอบหออิงหญิงชอบคนนี้เลย ยิ่งนานก็ยิ่งหลง ยิ่งนานก็ยิ่งเพ้อถ้ามีโอกาสก็จะค่อยๆวนเวียนอยู่ใกล้ๆเธอนี่แหละครับโอ้น้ำเน่าไปนิดนึงแต่ก็กลั่นมาจากใจนะครับ
เฮ้ย นี่แก หมาหนุ่ม young dog หมาแก่ old dog
ใช่
หมาร้อน hot dog
ถูก
แล้วหมาอกหักเรียกว่าอะไร
หมาอกหักอะไรอ่ะ
บอกเป็นอย่าง dog
โอ้ยปัญหากวนตีนมากเลยอ่ะ
เห็นแล้วนิ่งไปเลยช็อตเฮ้ยช็อตไว้ช็อต
อ้าว ไปอยู่ที่ไหนมาไม่เจอกันตั้งนาน
ก็มายืนอยู่นี่แหละ
โหหล่อขึ้นตั้งเยอะนะเนี่ย
อุ้ยตาถึงรังสีความหล่อแทงตาเธอแล้ว
แม้เสน่ห์จับแรงมากมองเผินๆนึกว่าหมากมองกระชากกระชากนึกว่าณเดชน์มองให้เกรดนึกว่ามาริโอ
อุ้ย โอ้โหสามหนุ่มรวมในตัวเราคนเดียวว้า
สวยนะเนี่ย
สวยสวยนะเนี่ย
ตัวเอง
เกยใครสวยรู้สวยตรงไหนวะใคร
สวยนะ
อุ้ย
บ้าต้องบอกว่าสวยไม่ธรรมดายาย่าชิดซ้ายแผ่นเค้กชิดขวาใหม่ดาวิกาตกคลองไปเลย
นึกว่าชมกรู สตูดิโอฟันภูมิใจเสนอ เอ๋กิฟ The Comedy Love ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ผมไม่รอให้เธอมาสนใจผมแล้วล่ะครับ เพราะว่าหลังจากวันนั้น ผมก็เลย add Facebook เธอเป็นเพื่อนซะเลยเธอยอมไม่ยอมไม่รู้ผม add ไปแล้วฮะผมชอบ add
เฮ้ยใครอะ เหมือนเคยเห็นหน้านะเนี่ย
ต้องเคยสิทั้งหมากณเดชน์มาริโอมารวมอยู่ในหน้าเดียวกันนี่แต่ไม่เสียทีนะครับที่เดินสวนเป็นประจำเลยเหมือนคุ้นหน้าคุ้นตาเนี่ย หลังจากนั้นเราสองคนก็คุยกันทุกวันทุกคืนเรียกกันว่าแชทลืมโลกเลยก็ว่าได้ละครับฮ่าฮ่าหัวเราะแบบณเดชน์ฮ่าฮ่าฮ่า และแล้วก็ถึงเวลาที่ผมต้องโทรหาเธอสักทีแล้วครับ เอาวะพ่อสอนไว้โทรหาหญิงต้องจริงใจไม่ต้องรอช่วงโปรโมชั่น กลัวซะที่ไหนไม่ต้องกลัวไม่กลัวไม่เคยกลัวเลยไม่สั่นไม่สั่นไม่กล้าวันนี้ก็ไม่ต้องมีเมียกันแล้วชาตินี้ ใจกล้าใจกล้าเสียฟ้ามืดเลยครับ ได้ผลครับถ้าไม่ใช่ความใจกล้าของผมในวันนั้นเราก็ไม่มีโอกาสได้คุยกันแบบสนิทสนมกันจนถึงทุกวันนี้ล่ะครับ ความสัมพันธ์ของเราก็เป็นไปได้ด้วยดีและวันสำคัญที่สุดวันแรกก็มาถึงวันเดทแรกครับ
สวัสดีครับ
โอ้พูดไทยชัดมากเลยคนไทยแน่นอน หน้าก็ไทยไทย
ได้รับอะไรดีครับ
โอ้อยากให้รับก็โยนมาสิเว้ย <laughs> สะใจได้กวนตีนเด็กเสิร์ฟ
วันนี้สงสัยได้เตะลูกค้า จะสาดีๆหรือจะให้ตีด้วยขวดโซดา
โอ้ขวดโซลาไม่ต้องก็ได้ครับทอดมันปลากรายมีไหมครับ
มีครับ
ข้าวผัดมีไหมครับ
มีครับ
เนื้อแดดเดียวมีไหมครับ
มีแน่นอนครับ
โอ้ งั้นน้ำแข็งเปล่ามาแก้วหนึ่งนะน้อง <laughs> กวนตีนกลับไปเลย
ถ้าแทงลูกค้าติดคุกกี่ปีวะเนี่ย
แทงลูกค้าพี่ดีใจมากเลยนะวันนี้ที่กิฟให้เกียรติมากับพี่ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะมีวันนี้ แต่วันนี้ กิฟกินน้อยไปนะครับกิฟกินไม่ลงเหรอไม่อร่อยเลยไงครับกิฟ
ใช่ค่ะวันนี้กิ๊บกินอะไรไม่ค่อยลงนะคะ
เราเชื่อแล้วครับเชื่อเลยครับ
สงสัยจะเป็นโรคเบื่ออาหารนะคะ
เบื่อ
กินอะไรไม่ได้เลย
โอ้ เบื่ออาหารซะจานพูนเลยนะครับ โอ้โห มีเรอทักรักเธอด้วยโอ้นางฟ้าของกรู ว้ายเฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยผมนี่
ว้าว
เออกิ๊บว่าไง มาคนเดียวเหรอ
โอ้เสียงก็โคตร error เลยเว้ย
ใช่ มาคนเดียวมาคนเดียว เอ๊ะอ้าวมาคนเดียวทำไมถึงมีสองแก้วล่ะเนี่ยอ๋อเราชอบกินสองแก้วน่ะมันอร่อยดี <laughs> ไม่เคยกินนะดิ <laughs> งั้นก็กินให้ปากฉีกไปเลยนะบ๊ายบาย มาคนเดียวมาคนเดียว <laughs> มาคนเดียวจริงๆ
คนเดียวสิเพราะอีกคนมึงกดหน้าอยู่เนี่ยบี้หน้าเข้าไปบี้เข้าไปดั้งกูยุบหมดแล้วบี้เข้าไปโอ้ยรักที่ไม่เปิดเผยตัวหลังจากวันนั้นความสัมพันธ์ของเราสองคนก็เป็นไปได้ด้วยดีครับ เราสองคนได้ใช้เวลาว่างด้วยกันมาออกกำลังกายกันนะครับ เฮ้อเป็นยังไงบ้างกิฟเหนื่อยหรือยังอ่ะ ฮะ
โอ้
ไหวไหม
ยเฉยๆไม่ค่อยเหนื่อย
ไม่เหนื่อยใช่ไหม
แล้วพี่เอ๋เหนื่อยหรือยัง
พี่ก็เหนื่อยนิดหน่อยนะเหนื่อยไม่มากเลยแต่ไม่เป็นไรกิฟพี่ยังไหวจ้า
อ๋อ
<laughs> พี่ยังสบายสบายเลยจ้า
จ้า
นอกจากผมจะเป็นแฟนที่ดีแล้วเนี่ย ผมยังสัญญากับตัวเองไว้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามผมจะขอปกป้องกิฟไปตลอดชีวิตเลยละครับอุ้ยรู้สึกว่าอู้ลมจะผ่านช่องแคบอู้ สบาย
มึงตดอย่างนี้มึงขี้ซะดีกว่า
อู้ โอ้ยยังไม่ถึงเวลาขี้ นี่เป็นเวลาตดอย่างเดียวอู้
เสียงยังพอใช้ได้แต่กลิ่นต้องปรับปรุง
ปรับปรุงไม่ทันนะมันออกมาแล้ว
นี่ถามจริงๆอะเมื่อเช้ามึงกินหมาเน่ามาเลย
เฮ้ยไม่ใช่ ผมไม่ได้ตดคนนี้ตดครับผมจำกลิ่นเธอได้ครับเธอตดครับ
โอ้หน้าตาก็ดีตดเหม็นมันขี้เลยนะเนี่ย
ใช่เธอตดจริงๆเลยครับ
เป็นผู้หญิงที่ตดเหม็นมาก
เป็นไงครับผมจะปกป้องเธอไปตลอดชีวิตแค่ตดยังโยนให้เธอเลยโคตรจริงใจเลยครับ <laughs> มานั่งกินกาแฟชาวดอยแล้วคอยดู ดู มองดู มอง มองดู ข้างๆถ้วยชาวดอย
มองอะไรอ่ะ
โอ้ มองนางฟ้าโอ้
แบะ กล้าเนอะ
<laughs> เอาหล่อเวลาคำพูดเราหล่อนะ นางฟ้า
ฮัลโหลว่าไง อะไรนะตัวเองอ๋ออยู่กับเพื่อน
อีกแล้ว
จ้าอยู่กับเพื่อนจ้า จ้าแฟนไม่มีอยู่กับเพื่อนเพื่อนนั่งเท้าคางมองอยู่เนี่ย
ยังเป็นเพื่อนอยู่เหรอ ถึงแม้จะรักกิฟมากแค่ไหนแต่ว่าเวลาผ่านไปผมกลับไม่เข้าใจกิฟว่าเพราะอะไรถึงต้องปิดบังเรื่องของเราไม่ให้ใครได้รับรู้ ด้วยความน้อยใจ วันนั้นผมจึงตัดสินใจแล้วว่าที่จะขอหยุดความสัมพันธ์ของเราสองคนไว้เพียงแค่นี้
อ้าวว่าไงมีอะไรจะคุย เข้ามาก่อนสิ
เดินไม่ค่อยไหวขาไม่มีแรงโอ้นี่สาบานได้เหรอว่านี่นาฬิกา
เดี๋ยวกิ๊บหาน้ำให้ทานนะรอแป๊บหนึ่ง
รอนานแล้วนะ เอ๊ะ หือ ดอกไม้ หือบันทึกรัก เฮ้ย ไฟล์อะไรเนี่ย คอมคนอื่น เราเป็นคนมีมารยาทอยู่แล้วเห็นแบบนี้ปั๊บต้องขอแอบเข้าไปดูหน่อยแล้วล่ะด้วยความมีมารยาทนะ
บันทึกนี้เป็นบันทึกที่กิฟ ตั้งใจจะเขียนมันขึ้นมา เพื่อเตือนใจให้กับตัวเอง เตือนใจว่าตัวเอง ได้คบกับผู้ชายคนหนึ่ง ที่เป็นผู้ชายที่ดีเพียบพร้อมเสียสละ และที่สำคัญ รับในตัวกิฟได้ทุกๆเรื่อง กิฟอยากจะบอกเขาเหลือเกิน ว่าถึงแม้กิฟจะไม่เคยเรียกเขาว่าแฟน แต่เขาเป็นผู้ชายที่กิฟรักมากที่สุด และตั้งใจจะอยู่กับเขา ไปตลอดชีวิตค่ะ
โอ้ยเข้าใจแล้ว แล้วเราก็ยิ้ม
ว่าไงคะ
เออ
มีเรื่องจะคุยไม่ใช่เหรอ
เออเฮ้อหมดเรื่องแล้วล่ะ เคลียร์แล้ว
ว่าไงคะมีอะไร
มีใจมาให้ หมดทั้งใจเลยล่ะ แปลกนะครับ ผมกลับคิดว่าตัวเองน่ะงี่เง่ามากเลย งี่เง่าที่ไปยึดติดกับคำว่าแฟนมากจนเกินไป บางครั้งนะครับคำว่าแฟนก็เป็นคำที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อประกาศให้ทุกคนได้รับรู้ แต่วันนี้ ผมกลับคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดของเราสองคนมันคือความจริงในใจที่ไม่จำเป็นต้องประกาศ แต่มันคือความสุขของจริงที่ออกมาจากข้างในต่างหากล่ะครับ และคุณล่ะครับ เห็นด้วยไหมครับว่าความรักมันต้องออกมาจากข้างใน ถ้าเห็นด้วย เดี๋ยวเจอกันที่โต๊ะนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกัน
เราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป ต่อให้โลกสลายหายไปจากตา ต่อให้ดาวบนฟ้า ลบเดินห่างไกล ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป